สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับรายการอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ผมลืมนะครับ ก็เพิ่งตั้งรายการได้สอง ก็ ขอบอกผมไว้ทางนี้เลยนะครับว่า ไอ channel เก่าผมมาก คุณไม่ต้องไปติดตามมันแล้ว คือเลิกติดตามไม่ได้เลย เพราะว่า channel ที่มันชื่อว่า ตอนนี้ผมมี channel ใหม่แล้ว คือนี่ครับ mr.fuketv opz นะครับ วิดีโอของผมที่ผมลงไปก็คือนี้นะครับสองคลิปนี้ และตอนนี้นะครับ และไออ่า ไอ channel เนี้ย channel ของผมเนี้ย channel เนี้ย คุณไม่ต้องไปไอ้นี่แล้วนะครับ ที่ผมทำมาทำอะไรเนี่ย ที่ผมทำคลิปมาเนี่ย คุณไม่ต้องไอ้นี่แล้วนะครับ คุณไม่ต้องไปดูหรือไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วอะเออ เพราะว่าผมนั้นได้ ได้ ผมเผลอล้างเครื่อง และ มันเลยหายนะครับ ก็ ผม ผมไอ้นี่ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันว่าผม ย้าย channel แล้ว แล้วก็วันนี้ก็จะมาสอน วิธีการ โหลดโปรแกรมแฮก หรือโปรแกรมแฮกเกอร์หรือโปรแกรม root ที่ที่ง่ายที่สุด แล้วมาหาง่ายคุณไม่ต้องไปทำตามคลิปอื่นทำตามคลิปนี้ครับ คุณกดมาเข้า Google ครับปุ๊บ คุณพิมพ์เลยครับ สามหกศูนย์ สามหกศูนย์ แล้วคุณเขียนถ้ามันไม่ขึ้นว่า อาร์ โอ ที เนี่ยคุณไม่ต้องไปนี่นะ ปุ๊บ กดไปครับ ผมไม่รู้นะว่าคุณจะขึ้นเหมือนผมหรือเปล่า อ่า กดไปครับ ผมรู้แล้วนะครับ ผมรู้เรียบร้อยแล้ว มันถึงผมเลยอัดได้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ คุณกดโหลดปุ๊บ มันก็จะของของคุณอาจจะกดโหลดได้เลยแต่ของผมเนี่ย เวลาโหลดเลยมันจะไอ้นี่แล้ว มันจะขึ้นว่าให้กดตกลงนะครับ อ่าพอคุณโหลดแอปครับ มันจะเป็น มันจะมาเป็นตัวนี้มาครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้มานะฮะ มันจะเป็นตัวนี้มา แต่คุณคุณ บางคนอาจจะไม่ได้ขึ้นอย่างเงี้ย อาจจะเป็นขึ้นเป็นหน้าตัว ตัวรูทแบบนี้นะฮะ ผมแต่ผมรู้เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกตรงนี้มันจะเป็นภาษาจีนให้กดนะครับ คุณก็กดไปกันนะ มันก็จะรู้เลย อ่า อ่ะได้แล้วครับหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ คุณทำตามผมครับ ถ้าคุณอยากได้โปรแกรมแฮกครับ คุณเข้าไปในนี้เลย เข้าไปครับ เข้าไป เข้าไปเลยครับ เข้าไป ต่อโหลดโปรแกรมแฮกเกอร์ครับ คุณกดดูคลิปคนนี้เลยครับ ผมได้มาจากคลิปคนนี้นั่นแหละครับ พอคุณกดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะปัก
โอเค เอานะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะ
นี่ครับ พอคุณได้คนนี้ปุ๊บใช่ไหม คุณกดนี่ครับ แล้วคุณก็กดตรงนี้เลย ปึ๊บ คุณกดเข้าไป ปึ๊บ เอาสิไอ้ซัด เออ กดเฉพาะครั้งนี้ครับ มันจะ คือมันจะให้โหลดทุกเวอร์ชันเลยนะครับ ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ มันขี้เกียจแปลนี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ คุณเลื่อนมา คุณอยากโหลดเวอร์ชันไหนคุณกดเลย แต่ผมแนะนำว่าให้เป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ครับ มันเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วนะครับ อ่า พอคุณโหลดได้มา มันจะเป็นตัวนี้มาครับ แต่ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ ถ้าคุณจะเล่นเกม คุณ ถ้าคุณเปิดแล้วคุณจะเล่นเกม กรุณาปิดเน็ตก่อนนะครับ ปิดเน็ตก่อน ถ้าคุณไม่ปิดเน็ตเนี่ย มันจะ มันจะค้างหรือไม่ มันจะโดนแบนนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย